สวัสดีค่ะพี่น้องแม่ม่อนเสียน เมื่อมุกดาหารเดินออกรถตั้งแต่เก้าโมงพี่น้องเมาตอนนี้
ลงคลิปเลยมาถึงบ้านเลย
บ่ายสองโมงค่ะพี่น้องบ่ายสองโมงครึ่งแม่ม่อนมาหอดโลอัน
ครับผม
พอดีมาหอดบุรีรัมย์พี่น้องมาหอดบุอันบุรีรัมย์แล้วมันสิมาพักอยู่นี่คืนหนึ่ง แต่แม่ม่อนสิไปอันอันนี้เอาของขนของลงเลยแม่ม่อนก็สิไปเที่ยว วัด
เขาพนมรุ้ง
เออจะไปเที่ยววัด
เขาพนมรุ้ง
เขาพนมรุ้งพี่น้อง จะเอาของลงก่อนบัดนี้ก็สิรถว่างพี่น้องรถบ่มีหยังเพราะว่าขนของลงเบิดแล้ว แต่ก่อนก็ของเต็มรถจนบ่มีบ่อนนั่งค่ะพี่น้อง
ไปลาว
เด้บัดนี้ของไปมุกดาหารกับบ่หลายดอกแค่นี้ นะคะพี่น้อง เอาของลงแล้วพี่น้องลงบุรีรัมย์แล้วก็เลยอัน รถก็ว่างบัดนี้แต่ก่อนไปของเต็มเลยพี่น้อง บ่มีของบ่อนนั่งเลยเนาะอยู่ทางในก็อัดกัน
เบิ่งเฮือนบ่มี
หายใจบ่อันนะ
เบิ่งสวนดอกไม้อยู่เฮือนหั่น
เออ อันฉีดน้ำให้นะกว่า พบน้ำให้เนี่ย เออเนี่ย เอาเงาะเอาอันอันนี้เมื่อพี่น้อง
กระเป๋าคนสิบ่เปียกบ่ฮะ
ฮะกระเป๋ายกขึ้นแล้วเลย เออนี่แหละพี่น้อง อู้ยดอกไม้เพิ่นงามคักพี่น้องเอ้ยเลย
ว่า บ่ผู้นั่งไปได้บาดนี้ มื้ออื่นนี่
ดอกไม้เพิ่นจะเป็นงามแฮะ ของเพิ่นลงเลยโอ้ยจะแม่นเบาคัก
อีหยังอีหยังสิไลฟ์สด
นี่แล้วก็จังบ่เอา
บ่
ที่เวลาเขามันหลุมห้อยไล่
บ่แม่น
เอาจัง
เอาของลงแล้วบัดนี้แม่ม่อนสิไปวัดไปเด้อพี่น้อง จะไปเจอกันอีกเนาะพี่น้องไป
คุณคุณไม่ติดเขา
โอ้ยหน้ามืดพี่น้องแม่ม่อนหน้ามืด ฮอดบุรีรัมย์แล้วบัดมื้อมื้อแรกนี่ก็สิพักผ่อนอยู่นี่ ประมาณแม่ม่อนจะออกรถอ่าอยู่บุรีรัมย์ประมาณตีสองพี่น้อง แต่มันฮอดมามุกดาหารประมาณสักหกโมง เพราะว่าเฮาค่อยๆไปค่อยมาพี่น้อง เฮาค่อยไปค่อยมาเฮาก็บ่ได้รีบเนาะก็เฮาบ่ได้ไปรีบค่อยๆไป ไปเร็วไปช้าก็ฮอดคือกันพี่น้องเฮาบ่ต้องรีบเนาะเฮาก็ไป ดูอันนี้ค่อยๆไปค่อยมา ความปลอดภัยดีเนาะพี่น้องค่อยๆไป มื้ออื่นก็ประมาณสัก ฮอดอันน่ะ มุกดาหารก็ประมาณหกโมงเช้าพี่น้อง
แกกินข้าวก่อนครับ
ฮอดหกโมงแรกก็
โอ้ เลยโอ้ยโอ้ยเลยยังแมวด้วยกินไอ้ข้าวหลามโอ้โห
จะให้เบิ่งบรรยากาศ แม่ม่อนสิถ่ายไป รอบๆตรงที่อ่า
โอ้ยอิ่มอิ่มอิ่มไอ้ของคนไม่เคยกินข้าวเหนียว
ตรงสะพานเนาะพี่น้องตรงข้ามสะพานไทยลาว มันสิเป็นไดแม่ม่อนสิไปเฮ็ดบัตรสปอร์ตรถนะแม่ม่อนจะเอารถข้าม ลาวพี่น้องแม่ม่อนจะไปลาวนะคะ จะเฮ็ดบัตรพรุ่งนี้เขาเปิดด่านประมาณสักแปดโมงแม่ม่อนก็จะเฮ็ดบัตรผ่านไปเนาะพี่น้อง แล้วแม่ม่อนก็จะเก็บบรรยากาศ แถวแถวเมืองสวรรค์เนาะพี่น้องไปสวรรณเขต นะแม่ม่อนไปประมาณจักอาจจะเป็นวันเสาร์แม่ม่อนจะได้มา ถ้าได้มานะถ้าบ่ได้มาแม่ม่อนก็จะอยู่ต่อพุ่นแหละสิ้นเดือน
คือขอว่าว่ากินกับมะฮุ่งมัน
มานางหลินพี่น้องมานางหลินอยู่อันบุรีรัมย์มีแต่อันนี้พี่น้องตายายเพิ่นก็มานางหลินน้ำจ้ะพี่น้อง
กองโทรศัพท์เข้าอีน้อยอีดำเอาลงไปหาเอา
อุ้ยยะมันหูแก้วผักบุ้งน้ำยะเฮ้ยมันกินหมดทุกอย่าง
มันไม่น้อยน้อยถือไป
อุ้ยยะ
อยู่ข้างล่างคนแหละ
กิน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 แก้วผัก
ถ้าเบิ่งเพิ่นหาข้าวให้กินมีอหย่างพี่น้องเบิ่งกันมีส้มตำ
คุณเขาอาทิตย์หนึ่ง
มีส้มตำมีอันแกงหน่อไม้เนาะพี่น้อง
เออ อุ้ยกินกับไปตั้งหักเยอะเนี่ย
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน
เล่ยะ
นั่งดีๆ
อุ้ย
ไปกินข้าวน้ำกัน
อุ้ยยามันแก้วผักคือคนใหญ่อะ
มื้อนี้แม่ม่อนมานั่งกินข้าวบุรีรัมย์เด้อพี่น้อง
แล้วเขาไปแล้วบัดนี้
มากลับมา
เมื่อยแล้ว
เคี่ยวหมากอิ่มแล้วเนาะกินหมากพ่อ
กินทีหลังก็ได้ ตั้มนะโหลดหมูก็ว่าตั้มมาหูเว้ย
<laughs> โยนนั่งอยู่แล้วก็ตำอยู่ปอกปอกโหเฮ็ดจังได๋เนาะตำมะฮุงบ่เนาะว่ะโอ้ยปวดฟันมานี่ไปหาหมอเขาเขาเจ้าว่าอันบ่เป็นหยัง มันยังแน่นอยู่ที่ถอนก็บ่ได้เด้
แม่นี่ละแม่กินให้
ซั่นน่ะ
นี่ครับ
กลางมันปวดหลายพดมันมันว่าหายปวดพอมาถอน
อ่าหน่อยอ่ะ
มามาร้านค้าในตลาดซื้อพารากินพอได้หายกับย่างเขาพืชเอาป้าทำไมหายปวดแล้วมันหายปวดแล้วถอนเลยคุณหมอถอนหรอกว้า
อืม
เบาเร็วเลย
เออ
น้ำปวด น้ำเศร้าเขาเขาเดียว แม่นะ เอามาไว้ มือใดก็เศร้าเขาสิแล้วว่า
ใบหวานไฟ
สิเอาบ่ สามสี่
เอา
มือเอามาสา
ถ้ามากก็ถึงเวก็บ่แม่นติ โอ้เนาะมาคนละอัน
ใส่เสื้อคลุมใหม่ เป็นเสื้อผ้ากะอย่าเหียนเกินไป
ใส่จำก้นโลด
ใช้ช่องทางที่สองจากขวาเพื่อเลี้ยวขวาที่
สามสี่ช่อง จัดการเลย
เขาขึ้นแล้วค่ะเอา ขึ้นเขาแล้วเด้อพี่น้องเอ้ยหูอื้อซะ ขึ้นเขาพนมรุ้งแล้วนะ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง เขาไปฮอดทั้งอันฮอดวัดแล้วโอ้ยดินดำน้ำซุ่มพี่น้อง มันกว่าฝนตก ป่าทั้งขึ้นเขามันน่าดี
เอ๊ะพอเวลาขึ้นมานี่อากาศชักเย็นเลย
เอออากาศเย็นเย็นจะขึ้นไปเชียงใหม่นะทางจะคือไปอันขึ้นอันไปเชียงใหม่
ชักเย็นนะเนี่ย
เนี่ยขึ้นเขาเชียงใหม่ก็เป็นนั่นนี่แหละขึ้นเขาอย่างเงี้ย ป้าหูอื้อเลย ถ้าไปฮอดทั่วอันน่ะ นั่นแม่ว่าจะเอาอีกเทื่อนึงพี่น้องเบิ่งเส้นทางมันก่อนเนาะพี่น้อง
ทางออกเขาตรง
ทางมันขึ้นเขาอ้อมค่ะ ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้องประมาณอีกกิโลครึ่งก็ฮอดแล้วจ้ะพี่น้อง อีกโลครึ่ง เก็บบรรยากาศทางเข้มทางให้เบิ่งเนาะพี่น้อง
ดีไง
ถึงแล้วค่ะถึงอัน ถึงป้ายไปพนมรุ้งเดียว
เลี้ยว
ขวามือ นะคะพี่น้อง ไปยาวเลยค่ะ
ตรงนี้ก็ได้นะ
เข้าไปเลยไม่เสียตังค์ไม่เอ่ย เขาให้เจาะตรงนี้เหรอ
อ๋อ เอาเอาต้องรถจอดตรงนี้แหละครับ อ๋อ
พอดีหอดทางเขาอันนะ
เขามีเขียนอะไรบ้าง
จังหวัดระยอง
ทางเขาวัดพนมรุ้งพี่น้องแม่ม่อนสิขึ้นเขาเลยพี่น้องเอ้ยมาหอดทางเขาแล้วมาอันน่ะ มาเสียเงินทะเบียน คนละยี่สิบค่ารถห้าสิบบาทพี่น้องจะได้เข้าไปนะ ค่ารถง่วงก็เลยอันลงมาอัน ลงทะเบียนพี่น้อง แล้วก็จะได้เข้าไป ได้เข้าไปข้างใน จะลงคลิปให้เบิ่งในทางเขาด้วยพี่น้อง ฝนตกพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนนี่ ฝนตก ไปไปถูกแล้ว ลงทะเบียนแล้วค่ะพี่น้อง หอดทางขึ้นนะพี่น้องทางขึ้นอันนะ เพิ่นแม่ม่อนสิเก็บบรรยากาศทางเขาเด้อพี่น้องเด้อ
จุดจอดรถ
จ้ะ
ผู้พิการและคนชรา
คนก็บ่หลายปานใดดอกพี่น้อง อันนี้ทางเขาเนาะพี่น้อง ทายทางเขามันสิเก็บวิวเด้อพี่น้องเด้อ เว้าเขาบ่แกล้งบันไดเด้อพี่น้องแม่ม่อนปวดฟันเด้อพี่น้องเด้อ เขาพนมรุ้งนี่ค่ะ บรรยากาศทางเข้าไปนี่พี่น้องโฮมเย็นเย็น นี่เป็นโฮมเป็นเย็นดีดีพี่น้อง ครับ เก็บบรรยากาศรอบๆนะพี่น้องเบิ่ง บรรยากาศทั้งรอบมันนี่คักเด้ อ่าแมมอนอัน
เอ
แมมอนนั่นถ่ายรอบๆให้พี่ให้น้องเบิ่งเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวแมมอนก็จะ คลิปนี้แมมอนก็เอาไว้ที่นี่ก่อนเดี๋ยวพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย